สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
คือคอกวัวที่นี่นะผู้ชมครับเป็นวัวแสนรู้เลย
ครับ
มีเหตุการณ์อะไรที่น่าประทับใจอีกครับ
ก็คือไอ้
แม่ชาเล่ตัวนี้
แม่ชาเล่นี้
ครับผม
มันคลอดลูกแล้วลูกมันตกน้ำมาออกลูกตอนกลางคืนน่ะ
ครับผม
แล้วก็กลัวลูกเขาตายเขาร้องร้องร้องดังจนคนออกมาในบ้านเกือบหมดอ่ะ
ออกไปดูวัว
ออกมาดูวัวตัวนี้ตอนแรกคือวัวมันจะสื่อสารกับเราได้นะ
ครับผม
ผมผมเอาเอาหญ้ามันมันมีพริกด้วย
อ่า
แต่มันไม่ยอมกินอ่ะมันก็นอนผมก็เอ๊ะมันเป็นอะไรวะผมก็ดูผมดูไล่ตั้งแต่หัวถึงเท้านะ
ครับผม อ่า
แล้ววัวมันมันทำอย่างนี้มันเอาขามันทำอย่างนี้
เคลียร์
เคลียร์ ให้ผมเอา เอาพริกออกอ่ะ
สวัสดีครับคุณอา
สวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านดูตำบลประดู
อำเภอ
อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับ
คุณอาชื่ออะไรครับ
นายบุตรชัยพาครับ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับคือวัวของคุณลุงแล้วกันเนาะ
ครับ
เลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
สายพันธุ์ผสมอะไรมัน
วัวลูกผสม
ครับ
เริ่มต้นนี่เลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรครับเริ่มต้นเลย
ไทยธรรมดา
วัวไทยบ้าน
ครับ
ทำไมถึงเริ่มต้นเลี้ยงวัวไทยบ้านครับ
ก็ทุนตอนเรามีทุนทุนน้อยไง
อ๋อทุนน้อย
ครับ
เราก็เลยเริ่มต้นที่เลี้ยงวัวไทยบ้าน
ครับ
มันมีข้อดีอะไรบ้างครับวัวไทยบ้าน
ว่าเลี้ยงง่ายไง
เลี้ยงง่าย
มันมัน มันปีต่อปีหนึ่งมันจะมีลูกไง ปีต่อปีไง
อ๋อครับผมก็คือเริ่มต้นเราไม่มีทุนเนาะ
ครับ
เลี้ยงวัวไทยบ้านก็คือเลี้ยงง่าย
ครับ
แล้วก็ให้ลูกดี
ครับ
อ๋อแล้วใช้เวลากี่ปีถึงมาเลี้ยงวัวพวกลูกผสมครับ
ประมาณ สองปีครับ
สองปี
ครับ
ก็คือเริ่มเอาวัวไทยบ้านเนี่ยผสมบราห์มันเอา
ครับ ครับ
อ๋อตอนนี้คุณลุงกำลังเอา หญ้าให้วัวนะครับเนาะ
ครับ
เริ่มต้นนี้คุณลุงเลี้ยงวัว ด้วยเงินห้าหมื่นบาท
ครับ
ซื้อมากี่แม่ครับตอนนั้น
คือก็แม่ลูก
แม่ลูก
ครับ
วัวไทยบ้านนะ
ครับ
แสดงว่าแพงนะถ้างั้น
ห้าประมาณ ห้าหมื่นห้าหมื่นสอง
ห้าหมื่นสอง
ก็ขายเอาก็ก็ขายไปก็ห้าหมื่นกว่าแล้ว
อ๋อขายได้ห้าหมื่นกว่าเลยเหรอ
ครับก็เหลือเนี่ย
อืม
ขายไปสองสองแม่ก็ได้ห้าหมื่น
ขายสองแม่ได้เงินห้าหมื่น
ครับ
อืม
ก็ได้ทุนคืนแล้ว
ได้ทุนคืนแล้ว
ครับ
ก็คือเริ่มต้นซื้อวัวแม่ลูกมาห้าหมื่นห้า
ครับ
ก็ขายลูกของแม่วัวตอนนั้นสองตัวได้ห้าหมื่นแล้ว
ครับ
ได้ทุนคืนแล้ว
ครับได้ทุนคืนแล้ว
ตอนนี้ในข้อนี้ก็คือกำไร
ครับ
ใช้เวลากี่ปีครับคุณนา
ประมาณสามปีแล้ว
ใช้เวลาประมาณสามปีในการเลี้ยงวัวแล้วก็คืนทุน
ครับ ครับ
อืมถ้าตีวัวที่อยู่ในคอกเนี่ยเป็นเงินสักเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เหรอ
ครับผม
ราคาราคาตอนนี้มันถูก
<laughs> ราคามันถูกใช่ไหมอ๋อแต่ว่าอย่างน้อยเราก็มีวัวเป็นของตัวเองเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมแล้ววัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับ
เพราะผมกินธรรมชาติอย่างเดียวเลย
ธรรมชาติอย่างเดียว
ครับหัวอาหารไม่เคยซื้อเลย
ไม่เคยซื้อเลย
ครับ
ให้กินให้กินหญ้ากับฟาง
ครับฟางอย่างเดียวครับหญ้า
อืม
ก็ก็ปลูกปลูกพริกไง
ครับผม
ก็หญ้าเหลือ
จำเป็นไหมครับว่าวัวต้องกินหัวอาหารในความรู้สึกของคุณลุงนะ
ก็จำเป็นนะ
จำเป็น
ครับ
แต่ว่าเราไม่มีทุน
ก็ไม่ทุนน้อยไง
เราเริ่มต้นที่ไม่มีทุนจริงๆเนาะ
ก็ พวกธรรมชาติมันปีที่แล้วไม่เป็นโรคนะ ของผมไม่เป็นโรคนะผมกินกินธรรมชาติไม่ติดโรค
กินธรรมชาติไม่ติดโรคไม่เป็นโรคกับเขาเลย
ครับ ไม่เป็นโรคเลย
อ๋อครับผม สังเกตว่าวัวกินดีเนาะ
ครับ
อืมเนี่ยผู้ชมครับกินดีมากๆเลยวัวที่นี่นะครับส่วนมากผสมตัวหรือผสมหลอดครับ
ปีนี้ผสมตัวปีปีที่ที่เลี้ยงมาผสมผสมหลอดครับ
ทำไมถึงเลิกผสมตัวครับช่วงนี้
เพราะมันแพง
อ๋อ
หลอดมันก็พันพันสองพันสาม
ครับผมเราก็เลยปรับเปลี่ยนว่าถ้าทุนน้อย
ครับ
ก็ผสมตัวดีกว่า
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องให้กินหัวอาหารด้วย
อันนี้สามร้อย ตัวนี้สามร้อยผสมตัว
อ๋อผสมพ่อพันธุ์สามร้อย
ครับนี่ตัวสีแดงเนี่ย
<laughs> เนี่ยผู้ชมครับก็ใช้ได้นะ
ครับจะได้
ไม่ขี้เหร่นะ
ครับ
ก็คือไอ้พ่อพันธุ์มันก็ต้องผสมหลอดมาแหละผมว่านะ
ครับ
เราก็มาทับมันก็ถือว่าได้ลูกไม่ขี้เหร่เนาะอืม
ครับ
แสดงว่าถ้าเราทุนน้อยทำอย่างนี้ได้เลย
ครับ
ไม่ต้องให้กินหัวอาหารแล้วก็เริ่มต้นที่วัวไทยบ้าน
ครับ
แล้วก็ผสม
ผสม
ตัวเอา
ครับ
ครับผมอันนี้ก็คืออีกด้านหนึ่งนะโอ้คอกวัว
ครับ
สะอาดจังเลยครับทำไมทำสะอาดจังเลยครับคุณอา
ก็มัน ตอนนี้มันแห้งไง
ครับผม
ตอนนี้มันแห้งมันถ้าถ้าฝนตกมันจะแฉะ
แฉะหน่อย
ครับ ถ้าตอนนี้มันแห้งก็เลยทำความสะอาดง่ายคือเอาฟางคือเศษเศษจากวัวกินก็เอามาเอามาใส่
อ๋อ
ขี้วัวไง
อ๋อก็คือเศษที่มันกินไม่หมดเนาะ
ครับ
เราก็มาวางที่พื้นเลย
ครับ
ให้มันเหยียบเป็นปุ๋ยต่อเลยอ๋อพอถึงนั้นเราก็ตักออกเลย
ครับ แล้วก็ ก็คือตอนตอนตอนเย็นๆอ่ะจะผมจะโกยไปอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อนี่ผู้ชมครับ
จะโกย ครับ
ก็คือเย็นๆเสร็จแล้วก็จะโกยไปกองที่นั่น
ครับแล้วก็โกย
กองทั้งฟางทั้งอะไรหมดเลยอ๋อ
ครับ แล้วก็โกยใส่ถุงแล้วก็เอาไปเอาไปใส่พริก
ใส่ ใส่ต้นพริกเลยโอ้โหเยี่ยมเลยผู้ชมครับแสดงว่า
ครับ
วัวกินหญ้าพริกก็จะกิน ฟางกับขี้วัวที่เราโกยไปอืมมันเลี้ยงกันได้เลยนะคุณอาเนาะ
ครับ มันก็สับสับเปลี่ยนหมุนหมุน
หมุนเวียนเนาะ
ครับ
ทำไมถึงได้เลี้ยงวัวชาเล่ครับ
ตอนแรกมันเป็นมันเป็นธรรมดาแหละก็คือคืออย่างที่บอกอะตอนแรกเลี้ยงไทยธรรมดาก็ก็เพาะเอา เพาะ
อ๋อ
อันนี้ผสมหลอด
ครับผม
ครับหลอดแม่แม่ขายแม่พันธุ์ขายไปหมดแล้ว
คือเริ่มต้นในวัวไทยบ้านเราก็ผสมบรามันผสมชาเล่
ครับ ครับ
คิดว่าสายพันธุ์ไหนเหมาะสำหรับการเลี้ยงของเราครับ
ตอนนี้มันอยู่ที่ตลาดเขา เขานิยมกลามันแหละทางนั้นขายดี
อ๋อตอนนี้ตลาดนิยมบรามันเนาะ
ตอนแรกคือวัวมันจะสื่อสารกับเราได้นะเพราะ
ครับผม
ผมเอาเอาหญ้ามันมันมีพริกด้วย
อ่า
แล้วมันไม่ยอมกินอ่ะมันก็นอนผมก็เอ๊ะมันเป็นอะไรวะผมก็ดูผมดูไล่ตั้งแต่หัวถึงเท้านะ
ครับผม อ่า
แล้ววัวมันมันทำอย่างนี้มันเอาขามันทำอย่างนี้
เคลียร์
เคลียร์ ให้ผมเอา เอาพริกออกอ่ะ
อ๋อมันเคลียร์
ผมเลยงงครับ
วัวมันเอาไอ้ขาเคลียร์ดิน
ครับ
เคลียร์ยังไงก็นะ
เคลียร์ไปเนี่ย
อ๋อ
มันทำให้ผมผมก็งงนึกว่ามันไม่สบายอ่ะแล้วผมมาดูพริกดูมาดูหญ้าตรงนี้โมพริกเยอะผมเก็บพริกออกแล้วมันก็กิน
อ๋อ
ตอนแรกนึกว่ามันไม่สบาย
อืม จริงๆไม่ได้ไม่สบาย
ไม่สบาย
เขาบอกเราว่า
ครับมันมีพริกอยู่
พริกมันมีพริกนะ
<laughs> ครับ
ไอเราก็ไม่ได้รู้
ไม่รู้
พอเราเก็บพริกออก
ทั้งวันเลยนะ มันนอนอะทั้งวันไม่กินหญ้า ผมนึกว่ามันไม่สบายผมก็ดูจับดูตัวมันก็ธรรมดา
อ๋อ ครับผม
มันก็ไม่กินมันก็นอนอย่างนั้น
อืม
ผม พอดูมากมันมันรู้ว่าผมมาดูอะไรมันมั้งมันเลยทำขาอย่างนี้เคลียร์เคลียร์ให้ <laughs> ผมนึกได้เลยเออมันมีสงสัยมีพริกแน่เลยผมมาดูว่าพริกเยอะเพราะว่าผมดึงมาจากพริกไง
อ๋อ ก็ ครับผม
แล้วเอาพริกออกมันก็กินธรรมดา
อ๋อเขาพูดกับเราเนาะแต่เขาไม่รู้จะพูดยังไง
ครับ ใช่
เขาก็เลยเขี่ยขาให้รู้
เคลียร์เคลียร์กันให้รู้
ว่ามีพริกอยู่ในรางอาหารโอ้ทั้งวันเลยไม่ได้กินหญ้า
ใช่ ไม่กินหญ้าผมก็ตกใจ
<laughs> เราคิดว่าวัวไม่สบายอืมพอเด็ดพริกปุ๊บเรียบเลย
ใช่ ครับ
อ๋อตัวไหนเขาเป็นคนทำ
ตัว ตัวตัวแม่นะ
อ๋อตัวแม่ตัวนั้นนะครับ
ครับ
เนี่ยผู้ชมครับโอ้ใครจะไปรู้นะวัวมันจะคุยกับคนรู้เรื่องเนาะ
ใช่มันมันแค่เราเลี้ยงมันมันก็รู้ว่าเราเราให้อะไรมันนะ
อ
มันก็ต้องบอกเราไง
ืมครับผม
พูดไม่เป็นแต่เขามันสื่อสารนะ
อ่าเยี่ยมเลยผู้ชมครับ คือคอกวัวที่นี่นะผู้ชมครับเป็นวัวแสนรู้เลย
ครับ
มีเหตุการณ์อะไรที่น่าประทับใจอีกครับ
ก็คือไอ้ชา
แม่ชาเล่ตัวนี้
แม่ชาเล่นี้
ครับผม
มันคลอดลูกแล้วลูกมันตกน้ำมาออกลูกตอนกลางคืนน่ะ
ครับผม
แล้วก็กลัวลูกเขาตายเขาร้องร้องร้องดังจนคนออกมาในบ้านเกือบหมดอ่ะ
ออกไปดูวัว
ออกมาดูวัวตัวเนี้ย
อ๋อ
เขากลัวลูกเขาตายอ่ะพอคนออกมาดูแล้วไม่ร้องเลยนะ
อ๋อ
คนออกมาเต็มเลยก็เป็นไร
<laughs> ครับผม ก็คือลูกตก
<laughs> ตกคลอดลูกตกใส่น้ำ
อ๋อกลัวลูกจะตาย
ใช่
เลยด้วยจิตวิญญาณความเป็นแม่ร้องจนคนหมู่บ้านตื่นหมดเลย
ตื่นมาเลยมาดูมาพ่อเป็นไรเป็นไรโอ้โห
อืม ครับผมสุดท้ายก็ไม่ได้เป็นอะไร
ไม่เป็นไร
มารู้แล้วมีลูกใช่ไหมอ๋อผู้ชมครับใคร
ครับ คนคนเขาอยากซื้อตัวนี้ไว้นะเขาอยากได้เขาบอกมันรู้ไง
ทำไมครับ
มันเรียกมันรู้จักเรียกให้คนออกมาดู
อ๋อน้อยนะ
ครับ
น้อยนะ
น้อย
น้อยที่วัวจะมีสัญชาตญาณขนาดนี้เนาะโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับแม่ชาเล่ตัวนี้เนาะอืม
ครับ ครับ
อ่าครับช่วงนี้วัวราคาถูกรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ราคาถูกก็ขายโอ้ไม่อยากขาย
ไม่อยากขาย
ครับเก็บไว้ก่อนปีนี้
อืมเก็บไว้ก่อนใช่ไหมครับอืมคือถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ขายเลย
ครับ ครับ
ถึงจะเป็นก็ไม่ขาย อ๋อเลี้ยงไปก่อน เชื่อว่าราคาน่าจะขึ้นนะผมว่านะ
ครับ ปีที่แล้วเขาเขาเขาตีให้ห้าห้าหมื่นนั่นเนี่ย
ตัวนี้เหรอ
ครับเนี่ยตัวนี้
ตัวแม่แดงเนี่ย
ครับ
ปีที่แล้วให้ห้าหมื่น
ห้าหมื่นก็ไม่ขาย
ไม่ขาย
ไม่ขาย
โอ้โหผู้ชมครับ ไม่ธรรมดานะ ปีนี้แหละครับ
เพราะ ปีนี้ก็เก็บไว้ก่อนแหละเพราะมีลูกอยู่ตัวนี้
อืม ครับผมเนี่ยผู้ชมครับ ใครจะไปเชื่อว่าแม่วัวตัวนี้เนาะ เมื่อปีที่แล้วราคาห้าหมื่นบาท เขามาขอซื้อห้าหมื่นบาทเลย เราไม่ขาย
ไม่ขายเพราะมัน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 ท้องด้วย
อืม อ๋อ มันท้อง คุณอาครับ คุณอามีความสุขกับการเลี้ยงวัวยังไงบ้างครับ
ก็กลับมาจากทำงานก็เจอวัวก็ให้ย่าให้ดูแลหลานๆมัน ช่วยเลี้ยงดูมันรัก
อืม
ผมก็มีความสุขแล้ว
ก็คือได้เห็นคนในครอบครัวช่วยกันเลี้ยง
ครับ
ครับผม เรามาจากทำงานเห็นวัวก็
มีความสุขหายเหนื่อย
หายเหนื่อย <laughs> หายเหนื่อยจริงๆเลยครับ
หายเหนื่อยจริง
อ๋อ เนี่ยผู้ชมครับ
อันนี้ยังไม่ได้พักเลยก็ไปเจอวัวหลานมันก็รักนะนี่ตัวนี้
คือไม่ อ๋อ ครับผม ก็
อย่ามันชนกันจะร้องไห้เลยเนี่ยมันให้
อ๋ อ
แบ่งคอกให้
<laughs>
ไอ้ไอ้ตัวนี้มันชนตัวนี้
อ๋อ
มันแย่งอาหารกันไง
ครับผม ก็คือเรามาจากเก็บพริกยังไม่ได้พักเลย
ครับยังไม่ได้พักเลย
ยังเหนื่อยอยู่เลยแต่พอมาให้
ครับ
ฟางให้หญ้านี่ หายเหนื่อย
หายเหนื่อยมีความสุขแล้วเนี่ย
อ๋อ หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลย
ครับ
โอ้ เยี่ยมเลยผู้ชมครับ ความสุขไม่ต้องไปมีอะไรมากมายเนาะ
ครับ
แค่เอาหญ้ามาให้มันกินก็ผมเชื่อว่ามีความสุขแล้วเนาะ
ครับ
เนี่ยผู้ชมครับ คือที่นี่เนาะวัวเป็นสัตว์เงียบมากเลย
ครับ
ไม่ร้องไม่อะไรเลย
ครับ
แล้วสังเกตยังไงบ้างครับถึงผสมติดเนี่ย
เกียก็ ก็ก็ตอนแรกอะไม่มันไม่รู้ก็คือมันนาน สองปีนะของผม
ครับผม
ก็ ตอนแรกก็เอาเอาเอาออกไป เลี้ยงข้างนอกก็มีตัวผู้ตัวเล็กอะ จะมาคอยคุมแล้วก็เรารู้สังเกตแบบนี้
อ๋อ ก็คือมีลูกวัวตัวเล็ก
ครับ
มามาอยู่ใกล้แม่วัว
ครับ
เราก็สังเกตเลยว่าวัวเราอาจจะเป็นสัตว์อืม
ครับ
แล้วผสมยังไงครับทีนี้
ก็ ปกติก็หาแม่พันธุ์แถวแถวนี้แหละ
หาพ่อพันธุ์
ครับพ่อพันธุ์
อ๋อก็คือ
เพราะ ราคามันถูก
อ๋อ
อย่างอย่างน้อยก็เจ็ดร้อยแปดร้อย
สุดท้ายนี้นะครับ อยากให้คุณอาฝากข้อคิดดีๆ ถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำยังไงบ้างครับ
การการเลี้ยงวัวนั้นไม่จำเป็นต้องมีสายพันธุ์ที่ ใหญ่แล้วก็โต ก็มันอยู่ที่ว่าเราจะมี ทุนทรัพย์ที่จะเลี้ยงดู
อืม
ให้มันอุดมสมบูรณ์ดี
ครับผม
ก็ขอให้ คนใดที่อยากจะเลี้ยงก็บางคนก็มีประสบการณ์กับผม ก็ขอ
อืม
อยู่ที่ความคิดของคนแต่ละคนนะ
ครับผม
ที่จะเอามาเลี้ยง
ของเราทุนน้อยก็พัฒนาเอาอ๋อ
ครับ
โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชม เจอกันคอกหน้าครับ สวัสดีครับ